กับคุณยายท่านหนึ่งที่เมื่อก่อนเคยเลี้ยงหลาน แต่ว่าปัจจุบันนั้นก้าวเข้าสู่การเป็นเจ้าของสวนกล้วยหอมเงินล้านแม่สุธีนะครับ เกษตรกรเสริงสางผู้พลิกชีวิตด้วยกล้วยหอมทองครับ ที่บ้านเลขที่ 25 หมู่บ้านพูนทรัพย์พัฒนาหมู่ที่ 1 ตำบลสุขไพบูลย์ อำเภอเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมา คนงานสวนกล้วยแม่สุธีต่างเร่งตัดหวีกล้วย แล้วก็นำมาล้างชั่งน้ำหนัก คัดกล้วยแล้วก็ห่อถุง เพื่อที่จะเตรียมนำขึ้นส่งให้กับลูกค้าตามออเดอร์ที่สั่งเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยวันนี้ทางสวนนั้นก็มีออเดอร์จากตลาดไทยมากกว่า 7 ตัน ซึ่งกิจกรรมคัดกล้วยเช่นนี้นะครับ ก็จะมีให้เห็นทุกวันที่บ้านของแม่สุธีวงจันทร์ หญิงแกร่งวัย 65 ปี ที่เคยพบกับเรื่องราวของการล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าในชีวิต จนครั้งหนึ่งต้องวางมือจากอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ด้วยหัวใจที่หมดหวัง แล้วก็กลับมายืนหยัดอีกครั้งในวันที่ใครๆนั้นคิดว่าชีวิตคงไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว แม่สุธีวงจันทร์นั้นคือชื่อที่ชาวบ้านพูนทรัพย์พัฒนาตำบลสุขไพบูลย์อำเภอเสริงสางเขารู้จักกันดี เพราะว่าเป็นหญิงแกร่งวัย 65 ปี ที่เริ่มต้นจากศูนย์ สู่เจ้าของกล้วยหอมเจ้าของสวนกล้วยหอมทองนะครับ ที่ผลิตส่งห้างโมเดิร์นเทรดระดับประเทศ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวอย่างมั่นคง ปีละหลายล้านบาท ทั้งที่ครั้งหนึ่งนั้นเคยหมดหวังถึงขั้นเลิกปลูกทุกอย่าง แล้วก็หันมาเลี้ยงหลานเพื่อเยียวยาจิตใจ โดยนางสุธีวงจันทร์นะครับก็ได้เปิดเผยว่าเมื่อก่อนตนทำการเกษตรอยู่แล้ว ปลูกมันสำปะหลังเป็นหลัก แล้วก็ปลูกข้าวโพดหน่อไม้ฝรั่งบ้าง เรียกว่าปลูกมาแล้วหลายอย่าง แต่ว่าสุดท้ายนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่หวัง บางอย่างก็มีปัญหาเรื่องตลาด ราคาตกต่ำทำให้เหนื่อยใจ สุดท้ายก็ยอมทิ้งสวนทิ้งไร่วางมือจากการเกษตรไปเลยพักหนึ่งนะครับ ตอนนั้นก็รู้สึกเหมือนว่าตัวเองนั้นล้มเหลวทำอะไรก็ไม่ขึ้น ซึ่งในช่วงที่หยุดทำไร่ทำนา ก็ไปช่วยลูกสาวเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านนะครับ ประมาณ 3 ปี รู้สึกว่าเป็นช่วงที่ชีวิตสงบ แต่ว่าลึกๆนั้นก็ยังคิดถึงสวน คิดถึงการลงมือทำอะไรนะครับที่ต้องใช้แรงงานของตัวเอง จนกระทั่งเมื่อ 4 ปีที่แล้ว พี่น้องที่ปลูกกล้วยมาก่อนนั้นก็ชวนให้ลองกลับมาทำอีกครั้ง บอกว่าตลาดกล้วยหอมนั้นกำลังไปได้ดีนะครับ ตนก็เลอยู่พักหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะลอง เพราะว่าคิดว่าการอยู่บ้านเฉยๆนั้นคงไม่มีอะไรดีขึ้น ลองกลับมาทำสักครั้ง ถ้าไม่สำเร็จก็ไม่เสียดายอะไรนะครับ ซึ่งตอนเริ่มต้นปลูกกล้วยนั้นตนก็ไม่รู้อะไรเลยนะครับ ว่าจะต้องไปขายที่ไหน จะมีใครมารับซื้อหรือเปล่า ตอนแรกก็ใช้วิธีแบบพ่อค้าคนกลางมาเหมาซื้อ แต่ว่าก็เจอปัญหาเยอะมาก เช่น โดนกดราคานะครับ บางครั้งก็มาหลอกว่าจะซื้อ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่มาเอา ตนก็รู้สึกท้อ แต่ว่าก็ไม่อยากจะเลิกแล้ว เพราะว่าลงทุนไปเยอะ เลยคิดหาทางใหม่ ตอนนั้นก็ปรึกษาลูกสาวนะครับ ลูกสาวก็ช่วยโพสต์ขายกล้วยทางออนไลน์ เริ่มจากราคาถูกๆ เพื่อให้มีคนมารับซื้อถึงสวน ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง ก็เรียกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ ก็ทำให้ได้ลูกค้าประจำมากขึ้นเรื่อยๆ และคนที่มารับซื้อก็ชอบเพราะว่าตนเนี่ยจะเน้นเรื่องคุณภาพมีการคัดขนาดคัดไซส์ตามที่ลูกค้าสั่งทุกอย่าง ซึ่งการปลูกกล้วยหอมทองนั้นก็ใช้เวลานานกว่าจะได้เก็บผลผลิต ต้องใช้เวลาเกือบ 10 เดือนถึงจะตัดได้นะครับ และจะตัดได้แค่ประมาณ 2 เดือนก็จะหมดรุ่น ต้องเริ่มปลูกรุ่นใหม่ แต่ว่าตนก็ยอมเพราะรู้ว่าถ้ารักษาคุณภาพที่ดีไว้คนซื้อก็จะกลับมาเอง แต่ว่าการดูแลกล้วยนั้นไม่ง่ายเลยนะครับ จะต้องมีเงินทุนนะเพราะว่าตุกกล้วยเนี่ยน้ำต้องถึงปุ๋ยต้องถึงนะครับ ตนก็จะใส่ปุ๋ยชีวภาพ ใส่ปุ๋ยเคมี บางครั้งก็ใช้ปุ๋ยคอกเป็นจำนวนมาก เริ่มปลูกทีแรกเนี่ยต้องใช้รถ10 ล้อบรรทุกปุ๋ยมาลงสวน ต้องมีการไถดินพรวนดินตากดินไว้นานก่อนที่จะปลูก จากนั้นก็ใส่ปุ๋ยรองก้นหลุมแล้วก็ถึงจะลงหน่อ พอกล้วยขึ้นก็ต้องฉีดฮอร์โมน ใส่ปุ๋ยทุกเดือนดูแลเหมือนลูกเลยนะครับ ซึ่งกล้วยที่สวนจะเป็นพันธุ์ปทุม ลูกค้าเขาชอบเพราะว่ารสหวานแล้วก็หอมสีสวย จนเมื่อตนเริ่มขายดีก็มีคนสนใจมาขอรับซื้อผลผลิต นะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยตนไม่ได้ทำคนเดียวแล้ว แต่ว่ามีลูกสวนหลายคนมาร่วมกันด้วยนะครับ ทั้งในพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็ต่างอำเภอ รวมแล้วเนี่ยเกือบ 100 ไร่เลยทีเดียว ทั้งของตนแล้วก็ของลูกชาย รวมถึงของลูกสวน ซึ่งตอนนี้ก็มีตลาดหลายที่นะครับ รับซื้อกล้วยจากทางสวนแห่งนี้ ทั้งมุกดาหาร ขอนแก่น ชัยภูมิ สุรินทร์ บุรีรัมย์ มีเชียงใหม่ มีพัทยา แล้วก็ล่าสุดเนี่ยกำลังไปที่กรุงเทพมหานคร เช่นที่ตลาดไทย แล้วก็ตลาดสี่มุมเมือง ในช่วงเทศกาลเช่นตรุษจีน สารทจีนนั้นกล้วยจะขายดีมาก เคยมีผลผลิตถึง 100 ตัน แต่ว่าไม่พอขายนะครับ ราคาก็เคยพุ่งไปถึงกิโลกรัมละ 35 บาท แต่ว่าตอนนี้ราคาประมาณกิโลกรัมละ 15-20 บาท แล้วแต่ขนาดและก็ฤดูกาล ซึ่งแม้จะเหนื่อยแต่ว่าตนก็รู้สึกมีความสุข รู้สึกภูมิใจมากกว่าตอนที่ปลูกพืชอย่างอื่น เพราะว่าปลูกกล้วยเนี่ยให้ผลทั้งทางกายและทางใจ เราไม่ต้องทำงานหนักจนเกินไป มีร่มเงาจากใบกล้วยทำให้ไม่ร้อนมาก งานส่วนมากก็เป็นงานที่ผู้สูงอายุอย่างตนนั้นยังพอทำได้ ยกเว้นงานหนักๆอย่างเช่นการห่อการตัดที่ต้องใช้คนงานช่วย ตนจึงอยากบอกไปถึงคนที่กำลังท้อนะครับว่าอย่าเพิ่งหมดหวัง ขอให้เรามีใจสู้ตั้งใจจริง แล้วก็ซื่อสัตย์กับลูกค้าทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง ไม่มีใครช่วยเราได้เท่าตัวเราเองครับ แล้ววันหนึ่งเราจะเห็นว่าความลำบากที่ผ่านมานั้น มันคือครูที่ดีที่สุดของเราครับ